เป็นเราดูเป็นผู้ชายที่ไม่มีพิษไม่มีภัยครับ ดูไม่เจ้าชู้เนาะผมว่าผู้ชายใส่ก็ดูเป็นคนน่ารักดีครับ พร้อมจะโดนหักอก แต่ถ้าผู้หญิงใส่ก็พร้อมจะไปหักอกเขาหอมอะซื้อให้แฟนฉีดใช้กับคุณคนเดียวก็พอครับ อย่าให้ไปเที่ยวครับ เหมือนตอนรักครั้งแรกอะรักครั้งแรกมันจะขมขื่นเสมอครับทุกคน เป็นแบรนด์น้ำหอมที่ผมได้กลิ่นแล้วรู้สึกว่า โอ้ นี่เขาขายน้ำหอมกลิ่นนี้ในราคานี้หรอ นี่คือน้ำหอม niche แบรนด์ไทยล่าสุดหน้าใหม่สุดๆนะตอนนี้เลยครับ SÚNDALO ครับผม สวัสดีครับ ผมน้ำจากช่อง ThanatS นะครับ มาเป็นคอนเทนต์ที่นานๆมาทีนะครับ คอนเทนต์น้ำหอมเนาะซึ่งวันนี้ผมก็ชิลๆ casual casual ละกัน เพราะว่าเราจะมาพูดกันถึงน้ำหอมที่มันมีความมีลูกเล่นเยอะ มีความน่ารัก มีความ casual แต่ว่าน่าสนใจครับ แบรนด์น้ำหอม SÚNDALO ผมจะมาเล่าให้ฟัง หก กลิ่นด้วยกันเนาะเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นกลิ่นชูโรงสำหรับใครที่อยากเปิดประสบการณ์กับน้ำหอมแบรนด์ใหม่แบรนด์นี้ได้เนาะเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่แบบตั้งใจทำ packaging ตั้งใจทำในเรื่องของคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งได้มาลองแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันดีจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพกับราคาสมเหตุสมผลมากนะครับผม เดี๋ยวแต่ละกลิ่นจะมีเอกลักษณ์ยังไง เหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหน หรือว่าแบบให้อารมณ์ประมาณไหน เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังไปทีละกลิ่นครับผม อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าน้ำหอมแบรนด์ SÚNDALO ในพิเศษก็คือ packaging ครับ นี่เดี๋ยวผมเอา packaging ให้ดูแบบไวๆครับ ดูแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจคือแบบจริงๆ แล้วตอนที่มามันจะมีพลาสติก seal มารอบหนึ่งนะ แต่เนี้ยผมแกะพลาสติกออกหมดทุกกล่องแล้ว เพราะว่าผมได้ทำการฉีดลงกระดาษให้มัน dry down เพื่อที่จะมา test กับตอนที่แบบเพิ่งกลิ่นเปิดนะครับผมก็ฉีกหมดทุกกล่องแล้ว แต่ว่าตอนที่มันมามันจะมีพลาสติกเคลือบมาชั้นหนึ่ง กล่องเป็นกระดาษที่เขาบอกว่ามันเป็นกระดาษ recycle ครับ เป็น eco friendly เนาะ acid free recyclable แล้วก็ เอฟ ซี เอส Certified ด้วยนะครับผม กล่องจะออกแบบมาในลักษณะของการที่เป็นกล่องสอดแบบนี้ครับ จะมีตัว cover ด้านนอก แล้วก็เป็นกล่องน้ำหอมตัวจริงอยู่ข้างในนะครับผม ฝาเปิดเป็นแบบแม่เหล็กครับ ผมเปิดให้ดูนี่ เปิดมาก็จะมีตัว text ที่เป็นอาจจะเป็น wording ที่ทางแบรนด์ต้องการจะสื่อถึงเราคนซื้อนะครับ แล้วก็มีการ์ดหนึ่งใบครับ เป็นการแนะนำตัวจากแบรนด์นะครับผมก็ลองไปอ่านกันดูได้เนาะ ตัวน้ำหอมก็จะถูกนอนอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ เด่นเป็นสง่าคือ packaging packaging สวยมาก ผมว่าน้ำหอมหลังๆเนี่ยเริ่มแบบลงทุนกับ packaging เยอะแล้วผมเห็นถึงความตั้งใจอะ่ะ คือแบบโอ้โห packaging ขนาดเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวคอลเลคชันใหม่ที่เป็น packaging อีกแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูครับทีละอันทีละอัน แต่ว่า packaging คือลงทุนทำจริงๆครับ ดูลาย paint รอบๆกล่องดิ เราไปถึง section ของการรีวิวตัวน้ำหอมกันเลยนะครับกลิ่นแรกครับ ninety Aqua Wood น้ำหอมของ SÚNDALO จะถูกทำออกมาในเกรดของ Extrait de Parfum นะครับผมก็คือเป็นความเข้มข้นของระดับน้ำหอมที่สูงที่สุด และก็อาจจะติดยาวนานไปจนถึง แปดถึงเก้า ชั่วโมง น้ำหอมกลิ่นนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามา test พร้อมกัน ผมอะยังไม่ได้ดมหรอกไอ้ที่ฉีดไว้ให้มัน dry down อะแต่เดี๋ยวจะมาลองเทียบกันกับกลิ่นเปิดของมันนะครับ อืม สเปรย์ดีครับ อือหือ กลิ่นเปิดเป็นกลิ่นหวานอมเปรี้ยวของเกรปฟรุตครับผม ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกของ คนมีสตางค์นิดนึง แบบมีความผู้ดี มีความ old money นะ เป็นคนที่แบบแต่งตัวค่อนข้างมีสตางค์อ่ะ ผมนึกถึงคนที่ใส่เสื้อแคดิแกนอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออ เข้าใจการแต่งตัวสะอาดสะอาดสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมขอลองใบที่มัน dry down ด้วยครับ โอ้ ในโน้ตของน้ำหอมตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นของ marine ครับ มีความ fresh จากเกรปฟรุตอันนี้คือที่เขาบอกนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่า ใช่ มัน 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 มันได้ความ fresh จากเกรปฟรุตจริงๆ แต่ว่ามันก็ มีความแบบ มีความสดชื่นของกลิ่น marine หรือว่ากลิ่นที่มันเป็น sea note อะทำให้แบบเออ มันค่อนข้าง make sense ที่จะพูดถึงสไตล์ที่มันเป็น old money หรือว่าเป็นสไตล์อิตาลีอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับเราอยู่ในเมืองชายฝั่ง และนี่คือกลิ่นของแบบผู้ดีในเมืองอะไรอย่างเงี้ย คนที่มีระดับเขาจะใช้กลิ่นประมาณนี้ครับ เป็นกลิ่นในหมวดหมู่ของ citrus woody musk ใน base note ของเขาจะเป็น Vetiver Musk Amber Sandalwood ครับ คือ เวลามัน dry down ไปสักพักแล้วครับ กลิ่นความความสะอาดของเกรปฟรุตมันมันค่อนข้างที่จะ หายไปพอสมควร แล้วก็จะเป็นกลิ่นมัสแทรกขึ้นมาทำให้โดยรวมแล้วเนี่ย มันจะให้ความรู้สึก fresh ในตอนแรก แต่ว่าพอมัน dry down ไปอ่ะ มันจะมีความนิ่ง ความสุขุม มีความแบบ ความสะอาด ความแบบผู้ชายกลิ่นตัวหอมอ่ะ เออ แบบ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะ ใส่เสื้อคาร์ดิแกน ใส่เชิ้ตผ้าวูผูกไท ใส่ sport jacket เดินชิลๆริมหาดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นกลิ่นโทนนั้นครับ เป็นกลิ่นที่ ผมชอบเหมือนกันนะ กลิ่นเนี้ย nineties Aqua Wood อืม ปรุงดีปรุงดีครับ ถามว่าใช้ในโอกาสไหนครับ ผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายครับ เป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายคน แล้วก็ Office Sense ก็ work นะ แต่ถ้าแบบวันไหนที่แบบผมว่าไปเดทอย่างเงี้ย เออกลิ่นเนี้ยหอม หอมแบบเป็นเราดูเป็นผู้ชายที่ไม่มีพิษไม่มีภัยครับ ดูไม่เจ้าชู้เนาะ หอมดีครับ ชอบ ต่อกันเลยครับกับกลิ่น Leslie Green ครับผม เป็นกล่องสีขาวเหมือนกันนะครับ โอ้ ผมชอบการ เปิดกล่องน้ำหอมจริง มันฟินอะ เดี๋ยวเรามาดมพร้อมกันเหมือนเมื่อกี้ครับ โอ้ กลิ่นเขียวกระแทกจมูกเลย เขียวจริง กลิ่นแอปเปิลเขียวอะ่ะ เดี๋ยวขอลองเทียบกับกลิ่นที่มัน dry down ดูแล้วนะครับ เออ น่ารัก น่ารัก มันกลมขึ้นครับ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ตีเราขนาดนี้แหละ เอ้ยนี่ก็ชอบ อันนี้หอม top note แน่นอนครับ Green Apple Bergamot กลิ่นลูกแพรกลิ่นลาเวนเดอร์ Heart note เขาบอกว่าเขาเป็นกลิ่นกุหลาบครับ กลิ่น cinnamon cedarwood Base note เขาบอกว่ามันคือ Amber Musk Sandalwood อืม กลิ่นมัสแทรกขึ้นมาในตอนสุดท้ายจริงๆ อันนี้ตัวที่ dry down แล้วอ่ะ เป็นกลิ่นมัสที่ยังมีทิ้งหางของความเขียวของตัวกลิ่นเปิดอยู่อ่ะ คือกลิ่นเปิดมันยังไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันยังอยู่มาจนถึงกลิ่นสุดท้ายในในในกระดาษที่มัน dry down แล้วจริงๆ อืม ผมว่ากลิ่นนี้โดยรวมแล้วเป็นกลิ่นที่มีความเขียว มีความฉ่ำ มีความสดชื่นครับ เป็นกลิ่นที่อยู่ในโทน citrus fruity มีความ spice นิดๆอะไรอย่างเงี้ย มันมีความจุยซี่หวานๆอ่ะ จริงๆตอน dry down แล้วมันแอบคล้ายๆกลิ่น cardamom เหมือนกันนะครับ อืม ผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นของคนน่ารักแบบ น่ารักอะแบบไม่ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคนแบบน่ารักจากข้างในอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบสดใส เป็นคนผู้ถ้าเป็นผู้ชายคือเป็นผู้ชายที่มีความจริงใจอะมีความสดชื่นแบบ energetic เหมือนกันครับ แต่จริงๆมันแอบหวานนะ ถ้าเป็นผู้หญิงผมว่ากลิ่นนี้อาจจะเข้ากับผู้หญิงที่มีความเปรี้ยวแซ่บด้วยซ้ำนะ เออแต่พอถ้ามันเป็นกลิ่นที่ผู้ชายใช้อะมันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างออกหวานฉ่ำ สดชื่นอ่าน้ำหอม SÚNDALO เป็นยูนิเซ็กนะครับ ไม่ได้แบบว่าออกแบบมาเพื่อผู้ชายหรือว่าผู้หญิงโดยเฉพาะเนาะนึกถึงผู้ชายแบบไหนเหรอ ผมนึกถึง <laughs> อาจจะใส่กางเกงขาสั้นในวันสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกไปปั่นจักรยานตอนเช้าๆ สูด พี เอ็ม กันให้ฉ่ำ ถ้าจะ dress up ขึ้นมาหน่อยผมว่าก็ใส่กางเกงยีน ใส่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นผู้ชายง่ายๆอ่ะผมว่ามันให้อารมณ์แบบนั้นมากกว่านะครับ ถ้าเทียบกับตัว ไนน์ตี้ เมื่อกี้ ตัวนั้นน่าจะแบบให้ความรู้สึกแพง แต่อันเนี้ยให้ความรู้สึกชิลนะ ถามว่าฉีดไปไหนได้บ้าง ผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ฉีดได้ค่อนข้าง versatile อีกกลิ่นหนึ่งเหมือนกัน Office Scent ก็ได้ครับ ถ้าเกิดคุณฉีดไปรุ่นพี่ในออฟฟิศน่าจะเอ็นดูคุณ <laughs> แบบเออไอ้นี่มันน่ารักกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วผู้หญิงจะชอบเท่าไหร่นะครับ ถ้าแบบว่าคุณแบบว่าอยากต้องการ impress ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นกลิ่นที่แบบ ฉีดในวันธรรมดาวันสบายๆอ่ะสดสดใสอะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นผู้หญิงใสๆหน่อยอ่ะมันจะชอบ เป็นกลิ่นเขียวที่ไม่เอียนอ่ะ เออ ผมให้คำนิยามสั้นๆอย่างนั้นละกัน กลิ่นต่อไป ตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่เขาบอกว่ามันเป็นคอลเลคชันใหม่ของทางแบรนด์ครับ ตัวกล่องจะเป็นกล่องสีดำแบบนี้ อ่า ชื่อ Collection A Time of Youth ครับ เอ่อ ให้ผมเดาจากกล่องโดยที่ไม่รู้story มาก่อน ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่ให้ความ nostalgic อ่านึกถึงช่วงเวลาวัยรุ่นที่ผ่านมานานแล้วของเราอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับอ๋อ หลังกล้องของเขาบอกว่ามันเป็น perfume collection ที่ evokes the feeling of returning to a time of youth ครับอ่ากลับไปถึงยุคสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นเนาะ รวมๆคือเป็นกลิ่นที่ <laughs> กลิ่น nostalgia เดี๋ยวลองดูลองดูลองดูกลิ่นนี้ชื่อว่า Tea Harmony ครับ กล่องมันจะไม่ได้บอกตัวชื่อนะ แต่ว่าต้องแบบพลิกโดนแสงนิดนึงถึงจะเห็น ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ กลิ่น Tea Harmony ครับ ก็ถ้าดูจากชื่อมันก็คงเป็นกลิ่นชาแหละ แต่ว่ามันคือชาอะไรแล้วมันจะ blend ออกมาน่าสนใจยังไงเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ มาดูกล่อง กล่องจะเป็นกล่องสีดำละ กล่องสีดำเรียบๆเทียบกับกล่องเดิมที่เป็นลาย paint แบบนี้นะครับ ซื้อฝากผู้ชายได้ ผู้ชายน่าจะชอบ เป็นละกล่องลักษณะเดียวกันคือกล่อง magnet ครับ เปิดมามีการ์ด โอ้ มีการ์ดอยู่หนึ่งใบครับ A Time of Youth ช่างเป็นโลกที่สวยงามอาสนิกระไรนะครับผม ช่วงเวลาวัยเด็กอันหอมหวาน ดมไปพร้อมกันครับ โห โอ้ นี่คือกลิ่นของชาเหรอ ผมได้กลิ่นเบอร์กามอตตีขึ้นมาเลยอะเดี๋ยวขอลองดมตัว dry down เทียบกัน Tea Harmony อยู่นี่ อืม โอเค ผมเข้าใจละ กลิ่นเปิดกลิ่นเปิดมันต้องการความความเปรี้ยวซ่าของเบอร์กามอตครับ แต่ว่าพอมัน dry down แล้วเนี่ย มันมีกลิ่นของพวกชาขาว พวกแบบมิโมซาอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า base note ของมันคือ oakmoss แต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้กลิ่น oakmoss เท่าไหร่ครับ ไม่ได้แบบเขียวจนขนาดนั้น เป็นน้ำหอมในโทน citrus ครับ เป็นโทน freshy เป็นโทนแบบสดใสสดใสเลยนะ รู้สึกเหมือนกินชาใสอะเพิ่งแบบ brew จากกาน้ำชาเลยครับ แต่มันจะเป็นชาเย็น <laughs> มันไม่ใช่ชาร้อนนะครับ มันเป็นความรู้สึกสดชื่นแบบนั้นนะมันเหมือนเรากินชาใสๆอะถ้าให้ผมพูดให้มันลิงก์ไปกับชื่อกลิ่นที่เป็นกลิ่นชื่อ Tea Harmony อะนะ มันสะอาดนะ มันเป็นกลิ่นชาสะอาดผสมกับกลิ่นดอกไม้ขาวเหมือนแบบนั่งดื่มชาอยู่หลังบ้านแล้วแบบปลูกดอกไม้สีขาวอะไรเงี้ย กลิ่นมัน blend กันได้ความรู้สึกประมาณนั้นครับ ถ้าถามว่านึกถึงคนประมาณไหนนะ ผม อันนี้ยากครับ มันทับกลิ่นนี้ผมจินตนาการยากเหมือนกันครับ แต่ถ้าถามว่าผมจะเลือกฉีดในวันไหนใช่ไหม ผมจะฉีดกลิ่นนี้ในวันที่อากาศร้อนครับ ในวันที่เรารู้สึกแบบอยาก fresh อะอยากมีความสดชื่นอะ matching กับลุคที่มันมีความขาวๆหน่อยครับ อาจจะไม่ได้แบบเป็นโทน dark โทนมืดนะ อาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้ครับ ผมว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวนะ มันค่อนข้างเข้ากับผู้ชายครับ ผู้หญิงใส่อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ มันมีความแบบเปรี้ยวซ่า แต่แบบเป็นความเปรี้ยวซ่าของเด็กผู้ชายอะเออเมื่อกี้พูดว่าเด็กผู้ชายปะเออเออเออ มันเป็นเด็กผู้ชายเว้ย ผมว่ากลิ่นเนี้ยมันเหมาะกับ วัยรุ่นนะ อาจจะไม่ได้เป็นวัยที่ mature หน่อยอะครับ เหมาะกับวัยรุ่นครับ เออ ตามตามคอนเซปต์เลย ผมว่ากลิ่นเนี้ยวัยรุ่นฉีดดีครับ แบบว่าฉีดไปเรียน อ่า ได้ละ ฉีดไปเรียน ฉีดไปแบบไปยิมก็ยังได้นะ ผมว่าฉีดไปเรียน ฉีดไปอะไรเงี้ย มันให้ความรู้สึกใสอะมันเป็นความสดใสของเด็กจริงๆอะเด็กผู้ชายอะที่แบบแม่งวิ่งแกล้งกันอะผมนึกถึงเด็กใส่ตัดผมบ๊อบในหนังการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วแบบกลับบ้านมากินแตงโมกับแม่อะไรเงี้ยแม่ชงชาให้กิน เด็กไม่กินชาปะวะ เออแต่นั่นแหละมันคือ feeling แบบนั้นครับ มันคือ feeling ความสดใสของเด็กผู้ชายครับ กลิ่นนี้ถ้าคุณอยากใช้นะ คุณต้องอินกับความเป็นเด็กนิดนึงครับ ฉีดแล้วดูแบบเด็กลงอ่ะ ไม่ได้แบบฉีดแล้วแก่ ชอบครับ ผ่านไป อีกตัวหนึ่งของ Collection A Time of Youth เหมือนกันครับ กล่องดำเหมือนกันครับ กลิ่นนี้ชื่อว่า Whisper of Tulip ครับ นี่มีการ์ดข้างในเหมือนกันนะครับ กลิ่น Whisper of Tulip มันเป็นยังไงมาลองกันทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลองกันครับว่ากลิ่นมันประมาณไหนครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นในโทน floral เป็นกลิ่นที่มีความ clean ครับ กลิ่นนี้มันให้ความรู้สึก nostalgia มาก ๆ เลยอะเหมือนตอนรักครั้งแรกอะดมกลิ่นนี้จะร้องไห้ <laughs> รักครั้งแรกมันจะขมขื่นเสมอครับทุกคน โอเค มันคือกลิ่นทิวลิป แต่มันมีกลิ่น มันคือกลิ่นทิวลิปเลยอะ first note อะเขาบอกว่า top note คือ pink tulip กับ bergamot ครับ heart note คือ jasmine โอเค make sense มีกลิ่น jasmine base note คือ musk amber cedarwood ครับ ขอเทียบกับกลิ่นที่ die down ก่อน กลิ่นทิวลิปยังอยู่ กลิ่น jasmine แบบแยกไม่ออกเลยว่าเป็น jasmine อะแต่กลิ่น musk มัน musk ไม่ได้แรงขนาดนั้น เฮ้ยมันดีว่ะ เฮ้ยกลิ่นนี้หอมผมชอบ มันคือมีมันมีความเขียวของใบไม้นิดนึง แต่ว่าหลักๆ คือมันเป็นกลิ่นกลิ่นกลิ่น floral อะมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นคนอกหักอะเฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีเป็นมันเป็นด้านลบกลิ่นรักครั้งแรกครับทุกคน แต่รักครั้งแรกผมอกหักไง ผมชอบนะ กลิ่นเนี้ยผมว่าแบบมันแอบมีความโรแมนติก แต่ว่าแบบมีความ nostalgia มันเป็นแบบเหมือนถ้าถ้าเทียบกับความรักคือความรักของแบบเด็กผู้ชายชอบเด็กผู้หญิงอ่ะ มันนึกไปถึงจุดนั้นได้จริงๆครับ นี่เราไม่ได้ถูกเชื้อเชิญด้วยชื่อคอนเซปต์นะ แต่ว่ากลิ่นมันนึกถึงแบบนั้นจริงๆ ถ้าเกิดว่าจะแต่งตัวแบบไหนนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการแต่งตัวแบบใส่เสื้อเชิ้ตสะอาดๆก็ได้ครับ ใส่รองเท้าหนังหุ้มข้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบคุณแต่งให้มันดูเนิร์ดได้เว้ย แต่งให้ดูเป็น ไอ ที guy ได้อะแบบกางเกงเอวสูงอะไรเงี้ย เอ้ย อันนี้ดีน่ารัก ผมคิดว่ามันเข้ากับผู้ชายมากกว่าอีกแล้วครับ แต่ผู้หญิงใส่ได้นะ ถ้าถ้าผู้หญิงใส่อ่ะ ผมแอบรู้สึกว่ามันจะมีความกากั่นนิดนึงอะครับ มันจะมีความแบบเป็นผู้หญิงที่แบบไปหักอกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผู้ชายใส่ก็ดูเป็นคนน่ารักดีครับ พร้อมจะโดนหักอก แต่ถ้าผู้หญิงใส่ก็พร้อมจะไปหักอกเขาอ่ะ Whisper of Tulip ครับ ค่อนข้างซับซ้อนนะอันเนี้ย แต่ผมชอบ ไปต่อครับทุกคน อีก สอง กลิ่นสุดท้ายจะเป็นกลิ่นผมได้มาใน Travel Size ครับ เดี๋ยวผมขอกลิ่นนี้ก่อนครับ Mayfair Vanille ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้น้ำหอมดมกลิ่นน้ำหอมกลิ่น กลิ่นวานิลามาเยอะๆก็จะพอนึกออกว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะเป็นกลิ่นแนวกูมองครับเป็นแบบขนมหวานอะไรอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวลองดมพร้อมกันทุกคน โอ้ เป็นกลิ่นที่ผมอยากจะได้กลิ่นเนี้ยจากคนที่ผมรักน่ารักจังเฮ้ยกลิ่นเนี้ยผมผมส่วนตัวผมว่าเข้ากับผู้หญิง มากกว่าครับ มันเป็นกลิ่นวานิลาที่สะอาดแบบอันนี้ผมขอพูดถึงในเชิงที่ผมนึกภาพถึงผู้หญิงก่อนเลยนะ ผมว่ามันเป็นผู้หญิงที่แบบแต่งตัวน่ารักอะแบบแต่งนี่นิดแต่งนั่นหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะใส่แบบเสื้อกั๊กใส่กับกระโปรงสั้นหรือว่าแบบน่ารักอะเป็นผู้หญิงที่ดูน่ารักมากเลยอะ ผมมันเป็นกลิ่นวานิลาที่สะอาดครับปกติถ้าเราได้กลิ่นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นวานิลาปกติวานิลามันจะแหลมเนาะมันจะแบบดมออกเลยว่าเฮ้ยนี่แม่งวานิลาอะไรเงี้ยแต่อันนี้ทำแบบ ทำออกมาได้ดูแพงนะหวานสะอาดไม่มึนหัวครับอืมดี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  เป็นกลิ่นสดชื่นครับเดี๋ยวขอดมตัว dry down หน่อยครับ Mayfair Vanille โอเค Top note คือ Saffron Mandarin Orange Red Berries ครับ Heart note คือ Rum Jasmine Orchid Lily of the Valley Base note คือ Vanilla Musk Amber ครับอืมผมรู้แล้วมันใส่โน้ตที่ผมชอบลงไปมันคือ Saffron ครับตอนมัน dry down ครับมันจะมีกลิ่นรัม เบาแบบเบาเบามากๆจริงๆอ่ะกลิ่น Jasmine อ่อนๆครับตบด้วยกลิ่นมัสกับวานิลาหอมอ่ะคุณผู้ชายถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะ ซื้อกลิ่นนี้ให้แฟนใช้เว้ยแล้วคุณจะโคตรรักแฟนเลยอะไม่มีอะไรพูดแล้วมันหอมมากเลยผมรู้สึกว่าถ้าผู้หญิงใส่กลิ่นนี้ครับคุณจะน่าดึงดูดมากๆเลยอะคุณไม่ต้องมีกลิ่นความยั่วยวนในนั้นเลยอะครับแบบมันเป็นกลิ่นวานิลาที่ดูแพงแล้วแบบคุณดูน่าค้นหามากๆอะหอมมาก แต่เข้ากับผู้หญิงนะเฮ้ยซื้อกลิ่นนี้ให้แฟนเลยชอบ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 มากกลิ่นสุดท้ายครับทุกคนเป็น travel size เหมือนกันนะครับนี่ครับกลิ่นชื่อ Clifton กลิ่นนี้น่าจะเป็นกลิ่นผู้ชายที่ผู้หญิงจะชอบในอนุมานของผมนะแล้วก็มันก็น่าจะเป็นกลิ่นที่ผู้ชายน่าจะชอบด้วยโดยโดยชอบโดยไม่ยากด้วยซ้ำกลิ่นนี้รู้ไหมผมฉีดแล้วโน้ตแรกผมนึกถึงอะไรผมนึกถึง Bleu de Chanel เลยครับเป็นกลิ่นแบบแนวแบบ citrus aromatic เลยอะ top note คือ mint bergamot mandarin orange ครับ heart note คือ jasmine sea note cedarwood base คือ musk amber patchouli sandalwood ครับ อืมกลิ่นเปิดเหมือน Bleu de Chanel ครับผมเดี๋ยวขอดมที่มัน dry down หน่อยครับเฮ้ยเฮ้ย dry down แล้วหอมผมกำลังคิดอยู่ว่าแบบ จะชมกลิ่นนี้ยังไงดีเพราะว่ามันค่อนข้างคล้ายกับ Bleu de Chanel น้ำหอมที่ผู้ชายไทยรักกลิ่นตอน dry down แล้วเนี่ยหอมกลมลงตัวครับเป็นกลิ่นผู้ชายสะอาดเท่สปอร์ต classy ขับรถสปอร์ตอะเป็นผู้ชายที่ชอบบริหารเสน่ห์ครับไม่ชอบกลิ่นเปิดเลยอะแต่พอมัน dry down แล้วอะกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นที่แท้จริงของมันอะผมชอบเลยครับ Musk Amber กลิ่น Musk ค่อนข้างเป็นกลิ่นหลักที่โดดเด่นครับ เคียงกันมากับผมน่าจะเป็นโน้ตที่เขาบอกว่ามันเป็น sea note นั่นแหละ มีความแบบทะเลทะเล มีความเกลือทะเลอะไรอย่างเงี้ย หอมดีนะ อันนี้ก็ชอบนะ คุณผู้หญิงสามารถซื้อกลิ่นนี้เป็นของขวัญให้กับแฟนได้ครับ กลิ่น Clifton เนี่ย ซื้อให้แฟนฉีดใช้กับคุณคนเดียวก็พอครับ อย่าให้ไปเที่ยวครับ แฟนคุณจะโคตรมีเสน่ห์เลยถ้าเขาฉีดกลิ่นนี้ไปเที่ยวอ่ะ เพราะฉะนั้นซื้อให้เขาแล้วก็ให้เขาฉีดเฉพาะตอนอยู่กับคุณก็พอนะครับ ถ้าจะซื้อเป็นของขวัญ เป็นกลิ่นอเนกประสงค์สำหรับผู้ชายเลยครับ ถ้าเกิดผู้ชายแต่งตัวเนี่ยผมว่าไอ้หนุ่มเนี่ยมาโทนดำแน่นอนครับ อาจจะเป็นเสื้อโปโลแขนยาว ใส่กางเกงเอวสูงแบบ trouser สีเทาเนียบๆเท่ๆ ใส่รองเท้าหนังอะไรเงี้ย ดูจะดูโคตรเจ้าชู้เลยนึกออกปะแก้ตัวให้ไม่ได้จริงๆครับ ผู้ชายทุกคนครับ นี่คือกลิ่นของ Playboy ครับผม โอเคครับ จบกันไปแล้วครับกับ หก กลิ่นจากแบรนด์น้ำหอม niche คนไทยครับ SÚNDALO เป็นแบรนด์ใหม่ที่ผมมองว่าคอนเซปต์เขาน่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าเขาอยากทำน้ำหอมคุณภาพสากลคุณภาพดี แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเข้าถึงได้ง่ายครับ ทั้งหมดเนี่ยคือราคา สอง ใบเทามีทอนนะ และมันเป็นกลุ่ม range ของลูกค้าที่ผมมองว่าเป็น range ที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าคุณสามารถซื้อน้ำหอมหลากหลายโอกาสหลากหลาย mood มาทดลองมาใช้ในแต่ละวันได้ง่ายครับ ราคาไม่ได้แบบโหดมากเหมือนพวกแบบแบรนด์นอกนึกออกไหมแต่กลิ่นมันมีความซับซ้อนแล้วมันก็ค่อนข้างจะไม่ซ้ำกับพวกน้ำหอม niche brand เมืองนอกอะ่ะ ผมมองมันก็คุ้มค่าตรงนี้แหละครับ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมว่าเป็นจุดแข็งของ SÚNDALO คือ packaging ครับ เนี่ยคุณดู packaging ดิ มีทั้ง cover ด้านนอก มีทั้งการ์ด คือมันดู solid อะมันดูแข็งแรงแล้วมันก็ดูเรียบหรูมากๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะซื้อเป็นของขวัญได้เหมือนกันครับ ซื้อเป็นของขวัญให้แฟนให้คนที่คุณรักให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่ถือว่าน้ำหอมห้ามซื้อให้กันอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่ถืออยู่แล้ว ก็ดีครับ เป็นกลิ่นที่มัน safe มันซื้อให้กันได้อะปกติน้ำหอมมันจะเป็นอะไรที่แบบถ้าไม่รักกันจริงมันซื้อให้กันยาก แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ safe ทุกกลิ่นอะคือถ้าคุณซื้อฝากคนอะมันจะต้องมีวันหนึ่งที่เขาได้ใช้กลิ่นนั้นแน่ๆอยู่แล้วครับ เพราะมันเป็นกลิ่นที่มันแบบมันใช้ง่ายครับ มันใช้ง่าย ใช้คำว่าใช้ง่ายน่าจะแบบดีกว่าเนาะ ก็ลองดูครับ SÚNDALO ก็มีขายมีเคาน์เตอร์อยู่ที่เกสรเนาะห้างเกสรก็ลองเข้าไปดูใน ไอ จี ของเขาก็ได้ครับ ทักไปถาม ทักไปสอบถาม ทักไปพูดคุยได้ แล้วก็อาจจะไปลองกลิ่นจริงที่เคาน์เตอร์แบรนด์ก็ได้เหมือนกันครับ เหมือนเดิมครับ ดีใจมากครับที่คนไทยทำน้ำหอมดีๆ แบบนี้ออกมาให้คนไทยด้วยกันซื้อในราคาที่ดีมากๆ และคุณภาพดีมากๆครับ เป็นกำลังใจให้ Perfumer ไทยทุกแบรนด์นะครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ผมน้ำจากช่อง ThanatS ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า คอนเทนต์จะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณอยากให้เขาได้กลิ่นน้ำหอมดีๆด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ